เรียบร้อยจ้าเมนูกับข้าว เช้านี้ของเฮา แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลากดปลากระแยง ป่นปลา อีด แล้วก็ทอดส้มปลาดู นี่สติ๊กลงไปเก็บผักกันจองที่เฮามาปลูกจ้ะนี่ดิ เอามากินกับป่นกับแจ่ว มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้าบรรยากาศสดน้ำมันฮ้อนเบิ่งด้วยนี่ไอทวนทวนอยู่นี่ สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้กับบรรยากาศอึมครึมฝนตกลินลินเกือบเบิดคืน หัวค่ำแห้งแน่ รับแจ้งกับพวกลินลินจ้ะตอนนี้หยุดแล้วแต่ยังมืดอยู่ ไปใส่บ่ได้พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำเมนู แกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ที่สติ๊กเฮ็ดไว้เฮ็ดแต่ของปีที่แล้วจะขวดนี่ เดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อนแกงใส่ปลากด ปลากดปลากระแยงลงตุ่งสติ๊กฟิตไว้เอามาแช่น้ำให้มันละลายก่อนก่อนหนามันอยู่ในฟิต เครื่องแกงเฮากะ หอมแดงพริกตะไคร้ เดี๋ยวสติ๊กจะเอาหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ไปต้มก่อนจ้ะ หลายพื้นที่บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่จ้า บ้านสติ๊ก มืดอึมครึมอยู่ มืดอึมครึมไปใส่บ่ได้กันนี้เวียกเฮามีอยู่สติ๊ก เจดน้ำน้ำปูน้ำปู ปูสติ๊กปั่นไว้แต่เมื่อวานนี่ตำบ่แม่นปั่นตำมือนี่แหละตำใส่ ปู ใบตะไคร้ใบข่าแล้วก็ใบ มักซิดาจ้ะ นี่ กรองเอาน้ำผ่านมาแล้วหนึ่งคืนสติ๊กไปเบิ่งคลิปเพื่อนสอนทำเดี๋ยวสติ๊กสิลงไปเคี่ยวแบบนี้ค่ะเคี่ยวกับเตาถ่าน ข้างล่างพุ่นแหละ โอ้ปิดแน่นเปิดบ่ได้มันจะผ่านมาแล้วหนึ่งคืนนี่ น้ำปู อันนี้ส้มปลาโดโอเคไปตก ได้ปลาโดมามือนะสติ๊กก็เลยทำการ ห่อ ได้สองคืนแล้วโอ้กลิ่นหอมเลยเดี๋ยวมื้อนี้สิลองเอาไปย่างไฟมาชิมจะคู่ก่อนนี่ ส้มปลาโดเด้อนี่เด้อ สติ๊กลอกหนังขูดเอาแต่เนื้อมาตำ ใส่กระเทียมใส่ข้าวได้ มื้อนี้มื้อที่สองจ้ะเดี๋ยวเราลองชิมเผื่ออากาศมันร้อนเนาะเผื่อมันเปรี้ยว แล้วก็อีกหนึ่งเมนูพี่น้องจ๋าปลาอีดแดดเดียว แต่ติ๊กสิเอามาคั่วไฟแล้วก็สิเอาไปตำแจ่วเออน้ำพริกปลาย่างเนาะ ใส่เป็นปลาอีดได้จ้ะนี่ดิ ปลาอีดตรงๆเฮานี่แหละสติ๊กเลือกแล้วก็เอาไปตากแดด มักตากแดด แต่ชุดพุ่นจากช่วงที่มีแดดพุ่นละช่วงนี้บ่ได้เอ็ดแต่เพราะมันบ่มีแดด แต่กับปลาส้มปลาโดสติ๊กทอดเอาเมื่อกี้นี่ก็เรียกว่าสิย่าง เปลี่ยนใจเป็นทอดเอาลองชิมเบิ่งก่อนว่ามันเปรี้ยวหรือยัง สุกหน่อไม้เฮาใกล้สุกแล้วจ้ะเดือดบอกๆเลย ใส่ผักกะแยงนาหอมๆ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลากด เด็ พร้อมเสิร์ฟ หอมกลิ่นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง เดี๋ยวค่อยเทน้ำใส่ นี่ เรียบร้อยจ้า เมนูกับข้าว เช้านี้ของเฮา แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลากดปลากระแยง ป่นปลา อีด แล้วก็ทอดส้มปลาดู นี่สติ๊กลงไปเก็บผักกันจองที่เฮามาปลูกจ้ะนี่ดิ เอามากินกับป่นกับแจ่ว มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า บรรยากาศสดน้ำมันฮ้อนเบิ่งเด้อนี่ ไอทวนทวนอยู่นี่
สวัสดีครับ แซ่บนำกันยามเช้า อากาศเย็นๆ ปลา
อืม ชิมดู
อืม
สมเยี่ยม สองมือเลย มันไป ตกปลามา ซิกเบ็ดฝรั่งมาเลย เลยปลาดูมาสติ๊กกับเอ็ดส้มเลย สมยัง
ยังอยู่ปานไหน นิดนิดนิด
มันอืด
ยกวันอืม
น้องอันดาช่วงหนึ่งไปฝึกโรโด ไปแต่เช้า เอิ้นมาขอค่ายนะ ไม่บอก
แม่น
ไปเข้าค่ายอยู่ ศรีสงครามพูอยู่โรงเรียนยังก็ สหราชบอก
หาได้
อืม อยู่ศรีสงครามไปคู่มือ
สิบมื้อ สองสามมื้อนี่ก็น่าจะเสร็จ
ไปได้ หกเจ็ดมื้อเนาะ เมื่อวานนี้ ยิงปืนบอกเลย
อืมอืม
เข้าเป้าได้พี่น้อง อย่างแม่นเลยได้น้องอันดา ทีแรก แล้วการจับปืน ปืนฝึกอะไรเนาะปืนเราดองอะไร บอกเป้ามาอ้างพี่น้องเลย
อ่า น้องดายังไม่ส่งมาให้อยู่
อ๋อยังไม่ได้ส่งมาให้
อยู่ในเครื่องน้องดา
บอก เคาะถ้วยนี่ เวลาเขากล้องนี่ดังๆเลยนี่เป้งเลยเสียงมันก้องกินในบ้าน ข้างนอกมันฝนตก
ฝน ตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าแต่มันทำบตก คือมัน มันแห้งตลอดอันนี้มันยังไม่
อืม
ค่อย
บอกเคนครับเป็นชิ้นๆด้วยค่ะ สีเปล่า ลูกโดดก็มีเด้อ ว่าจะไป เลาะถ่ายคลิปหาอยู่หากินก็จักสิไปทางไหนฝนตก
ๆฝนลิน
หาของที่เราหาเก็บไว้ในบ้านนี่แหละมาทำเมนูมื้อนี้ เหมือนปลาในตู้แบบนั้นเลย หน่อไม้ดองแบบนั้นเลย ของปลากระลูกโดด อืมไม่อื่นพอดี
ดูดิ
มื้อนี้พอดีแซ่บได้เนี่ย
อืม
อืม
ส้มปลาโดเนาะ
เบิดเลยเนาะ
ส้มปลาโดเนื้อแน่นๆแซ่บอยู่แล้ว
อืม อืม น้ำพริกก็แซ่บ ปลาอี เอาไปขั่วกับน้ำมันเอามาตำ
มัน
มันเนาะปลาอี
ล้วน
แซ่บ
ๆสดๆต้องไปหาไกล
ไม่สม กินแต่ไม่สมเนี่ยนี่ไม่ได้กินได้ตอนปลาย
อือฮึ
ตอนปลายกินน้ำหลัง เห็ดหอนกับฝนตกกะไปบ่ได้บวกกับมือนี่น่าจะโรยไปเลยนะ
ใช่เมื่อวานไป ส่วนมากบานหมดแล้วเนาะ
อืม
เห็ดผึ้งกับบานเต็มที่เลย
อืม
เอาง่ายๆเขาไม่เห็นดอกน้อยมันเนาะ
แม่
ถ้าเห็นดอกน้อยมันเออ พอดีอยู่
ดอกอ่อนๆ
ดอกไหนก็บานเต็มที่เมื่อวาน
ไม่ถือฝนกับมือนี่มันจะเน่าแล้วเนาะ จะงูกับตูมเมื่อวานมือนี่ได้บานเบิดนะ
บาน คือฝนตั้งแต่เมื่อวานเนาะ บานโรยเลยแหละเปื่อยเลยแหละ หนักน้ำฝน มาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้วฝน
หอมผักขะแยง นัวหน่อไม้ดอง แกงหน่อไม้ดองไม่ได้ยากด้วยจ้ะ แกงเจลองชิมน้ำหน่อไม้ดองมันมีความเค็มอยู่แล้ว ใส่เกลือน้อยนึงผงชูรสแค่นั้นแหละ เครื่องกับพริก หอมแดงตะไคร้ อืม
อืม
กินแล้วเขาจะกลับมาเคี่ยวน้ำน้ำปูหรือเปล่าเนี่ย เขาจะให้ดีมันเอิ้นน้ำปูแบบเนี้ย
คนเหนือ
เอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง ให้เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติ อันที่แน่ๆเมื่อวานนี่ค่ะตำปูแกะปูมันมันเนาะ มันนี่เหลืองแบบอุ้ย ปูมันแหละ
อืม มัน เข้าปลายฝนแล้วเนาะ
อืม
ก็จะพายุเข้ามาเสริมใช่ไหม
พายุ
อืม โอเค
อันนี้ อันนี้บ่แม่นพายุมันเลยอย่างบ่
เออ
มันเปลี่ยนเป็นอย่างภาษากรมอุตุฮะ แต่ก็ติ๊กว่าพายุคือเก่านั่นแหละ
นี่ก็ เมื่อเดือนนี้เดือนหน้าก็เตรียมมาเด้อลมหนาว
พายุจะสิมีจักก้อนเนาะใกล้สิเบิดอิ่มแล้วบ่บัดนี้
อืม
<laughs> แบบเพลงบ่เคยกินข้าวเช้าพี่เนาะ กินกันเล็กหน่อยมือสติ๊กตักให้เต็มจาน อิ่มที่ละบัดนี้เนาะ
อิ่มด้วยแหละ
มาดูหากินก็ไปบ่ได้มานั่งกินข้าวนี่แหละ ได้เท่าใดก็เอายอดวิวก็ได้ ตามรักกับบ่แม่นช่องโชว์กินเนาะ
อืม
ก็สิกินบ่แซ่บปานใด ฉากเจิกนู่นนี่นั่นมันก็บ่คือช่องที่เพิ่นโชว์กินเด้เนาะเพิ่นสิเอ็ดแบบอลังเลยแบบนี้เฮากินบ้านๆกินธรรมชาติอีหลี
อืม
เพราะว่าบ่เคนสาวติ๊กสไตล์คือพาพี่น้องสิพาไปหาอยู่หากินเก็บเห็ดเก็บหอนหว่านแหใส่มองไปซั่นเนาะ
อืม
มันเอ็ดอยู่เอ็ดกินแล้วมานั่งกินนี่มันสิบ่บ่แม่นแนวถนัดปานใดหั้นนะ
<laughs> บ่ชิน
แต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ยังมารับชมให้เนาะจ้า
ครับผม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปจวดฤดูเห็ดภาคใต้หรือที่กระบี่ออกไปพาพี่น้องไปจวดเนาะบอกเคนเนาะ
แม่นครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินต่อก็สาวติ๊กยังบ่อิ่ม